สวัสดีครับ ผมวัชระแก้วขาวนะครับตำแหน่ง Senior Business Development Manager Bangkok Halal Kitchen ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ สำหรับร้านอาหาร Bangkok Halal Kitchen ของเราเนี่ยครับเราอยากทำร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารฮาลาลจริงๆ ดังนั้นความสำคัญที่สุดของร้านอาหารต้องได้รับมาตรฐานคุณภาพจากสำนักคณะกรรมการอิสลามกลางกรุงเทพให้ได้ สิ่งที่ร้านเราทำก็คือวัตถุดิบทุกตัวของร้านเราไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงจะต้องมีหมายเลขฮาลาล กำกับอยู่ 100% เท่านั้น สำหรับร้าน Bangkok Halal Kitchen นะครับตอนนี้เรายังมี 1 สาขาอยู่ที่ทองหล่อที่อาคาร Liberty Plaza นะครับร้านอาหารเราเป็นร้านอาหารแบบ ครัวปิด Delivery เท่านั้น แต่เราเน้นการขายผ่านทาง Delivery App ทั้งหลายนะครับ ลูกค้าก็สามารถ search หาชื่อร้านเราได้ง่ายๆเลยเพียงแค่พิมพ์ Bangkok Halal Kitchen สำหรับ Bangkok Halal Kitchen ของเรานะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 5 หมวดอาหาร หมวดแรกก็คือเรื่องของตัวพิซซ่าโฮมเมดครับพิซซ่าโฮมเมดเนี่ยเราใช้แป้งสด แล้วก็ ขึ้นแป้ง แล้วก็อบสดๆ โดยใช้หินภูเขาไฟด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความร้อน เรื่องความกรอบ เรื่องความหอมเนี่ยพิซซ่าของเราก็ ถือว่าโดดเด่นครับ กลุ่มที่ 2 คือตัวพาสต้าสูตรพรีเมียม สูตรดั้งเดิม หมวดที่ 3 คือสลัดนานาชาติครับ หมวดที่ 4 คืออาหารญี่ปุ่น และหมวดที่ 5 คืออาหารไทยครับ แต่ละหมวดเนี่ยเราก็เลือกสรรมาอย่างดี ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยก็ อยู่ในราคาที่เรียกว่าจับต้องได้แล้วกันครับ เมื่อเทียบกับทำเลแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบของเราที่เราเสนอให้กับลูกค้าครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจใน Bangkok Halal Kitchen นะครับ อย่างที่เรียนไปให้ทราบเมื่อสักครู่ก็คือร้านเราเป็นร้านที่เน้น Delivery เพราะฉะนั้นลูกค้าเปิดแอปที่มีอยู่ในมือถือขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Food Panda Robinhood จากนั้น search ง่ายๆ แค่พิมพ์ว่า Bangkok Halal Kitchen ครับ แค่นี้ร้านเราก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับเมนูให้ท่านเลือกสรรครับ นอกจากนี้แล้ว ทางร้านเราก็มี Line แอดด้วยเหมือนกันนะครับ แค่พิมพ์ BKK Halal มี at sign ข้างหน้าด้วย หลังจากนั้นเราก็จะมีแอดมินที่คอยรับเมนู แล้วก็คอยช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านอยู่ครับ ถ้าลูกค้ามาธุระหรือตั้งใจจะมาดูร้านเราและอยากจะสั่งอาหารกลับเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชมสั่งอาหารกันได้ครับ อยู่ที่ชั้น 1 ของอาคาร Liberty ที่ทองหล่อครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากร้านอาหาร Bangkok Halal Kitchen ให้กับ คุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับ อยากให้ได้ลอง สั่งไปชิมกันดูนะครับ เชฟของเรามีประสบการณ์จากการทำครัวฮาลาลมากว่า 20 ปี นอกจากนี้แล้วอย่างที่เรียนไปก็คือร้านเราได้รับการประกันคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลามกลางกรุงเทพเรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่อยากมองหาร้านอาหารฮาลาลพรีเมียม นานาชาติ คุณภาพอร่อย ไว้ใจได้ในเรื่องของวัตถุดิบนะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจ ลองซื้อทานกับ Bangkok Halal Kitchen ดูครับ